โอ้ โหเนี่ย เอาเมื่อบ่เบิดครับแนวนี้ โอ้ย แนวใส่พ่อบ่นาง อุ้ยน่ะ
สวยเนาะ
ตัวแห่งคูนี่ แดงขาลาย
จับน้ำผึ้ง
ลุยนะ
จ้า
หัวดำปืดเลย
หัวดำปืด
อืมงามหาย
งาม สวัสดีค่ะ พอกันในเสาร์ของวันที่ยี่สิบสองค่ะมื้อนี้ก็สิพาขับป่าหาเห็ดคือเก่าค่ะ ไม้ของเฮากะน้องจองห้องให้ค่ะ ดอกแรกแหกหมานค่ะเห็ดเผิงคันลายเลือด
ยี่สิบสองสิงหาครับ วันนี้เราก็มาพอกันครับหลังจากบ่ได้พอกันถึง
โอ้ยแม่งกินซ้ำดอกแรกก็ดี
โอ้ ดอกแรกได้ครึ่งหนึงเนาะ
อีกครั้งนึงเขาโครงการ
ไปครับนำโหลดน้ำกันนี่ครับ
แกไม่เป็นตาหัก
ถึงข้ามครับนี่ ถึงข้าก่อน
ที่ขอโฟน มันออกห่างเด้สิได้ พ่ออ๋อบ่ละรุ่นนี่ อืม ค่ะเกลือ
เดี๋ยวนะ
ใช่
นี่เลย
อุ้ย พอเห็นได้ ไปเบิ่งเนาะตรงนี้ไปเบิ่ง โอ
โอ้
้
ย
ย ยังไปเบิ่งต้นนี้ อะไรเบิ่งเบิ่ง อ้าวบ่แม่นดอกเขาว่า บ่แม่นดอกบ่แม่น
บ่แม่นเนาะ
จ้ะ
โอ้ยน่ะ
สวยเนาะ
ตัวแห่งคูนี่ โอ้ย
สามผลเด้
อืมเจ้าแนมบ่เห็นครับ
ดำคักดำเลยเนาะ
อ๋อ เฮ็ดเพิ่งยังอะนะเบิ่งดะเบิ่งท้องเพิ่นเบิ่ง
อ๋อเห็ดผงเหลืองกินได้ กินได้
ฝนตกครับทุกคน ครึ้มเบิดมื้อครับ ครึ้มแต่ฝนตก
เรื่องบ่ออก
สองดอกเลย เห็นออกจากโคนเนาะ
โกนคือเก่าใช้ยากค่ะโกน โกนมาเลย
อืม โอ้ยหนักเลยนะ
งามแฮะ
ลุยนะ
จ้า
หัวดำปืดเลย
ดำปืดสะโพกบ่เห็น แถเพิ่นบ่เห็นเห็ดนี่ยังย่างขามเลย ย่างขามปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยเดี๋ยวเมื่อกี้นี่
โอ้ยเนาะ เกือบตัวเลย
นี่เช้านางก็แนมบ่เห็น ระบบนั่งได้นี่ เนี่ยนั่งสองบาท
พันแดดอยู่เนาะนะ
จ้ามาทันแดดอยู่
มุมนี้ได้ดอกเดียว แดงขาลาย
จับน้ำเพิ่นนะจ้า มีแห้งเด้
เขาเก็บไปก่อนนะ เขากินเบิดล่ะ
สวยงาม
อืมงามหา
งามแต่โกนได้นี่
โกนมัน
โกน
เก้าเนาะ
จ้าเป็นยังจ้ะเฮาไปล้างเฮาก็โจกโจกโจกออกเอาจ้ะ เสียคือเก่าขาเพิ่น นี่บ่ เห็นเหรอ สวยแท้
ดอก
ใช่
เด็
โอ้มันก็น่า เป็นตาหัก โอ้ย กินจนเบิด
สาวนางพอเฮ็ดมันปูใหญ่ครับ โอ้ดอกใหญ่ขนาด
ใหญ่สมชื่อเลย
ใหญ่กว่าผู้บกอีกเนาะ
ใหญ่กว่าผู้บกอีก
ได้ละ เห็นนะพี่ก็ คุณค่าเบิ่น
ขาเนี้ยแหละ โอ้ย อย่า ขาเป็นยังไงล่ะ โอ้ยใหญ่แฮะ แกง แกง ลุงอีกแกงอิ่มนะ
เห็นไหม
มาที่สิบ่พอแล้วสนางว่าจะไปหาใช่เนาะ
แล้วมันปูหน่อยล่าขนาดเนาะ ดอกสีชมพู
กำลังเก็บได้หน่อยหนึ่ง สนางอดบ่ได้ นั่นในทางรุมเพิ่นน่ะเจ้า
โอ้สองสามดอกครับใช่ไหม แล้วก็มีดอกเดียว
โอ้ยพี่ โอ้ยอีหยังกิน
แม่ง
โอ้สวยแฮะ โอ้ เป็นเด็กทั้งๆบ่เอาบ่
เอาอยู่ไป เกิดที่ฟังห้องพอดี
ฉันเสียอยู่เนี่ย
ได้ตามพี่ด้วย
โอ้ โอ้ โอ้ย คำใดกับอุ้ยคำใดกับอุ้ย กันใหญ่ใหญ่อีหลีอ่ะ เอาถือก่อนเอาช้างก่อน นี่ สมบูรณ์แฮะ
สั้นเป็นดิ่ง
สั้นเป็นเดียว อ่ะ อ่อน
เดี๋ยวรอเบิ่งอีกคนครับกำลังลงมา แถวฝั่งห้องดิ
ลุยอีกจุ่มหนึ่งจ้า เอาได้เด้อ ไปแล้ว
หัวมันนะ
จ้ะ ยองยองขนาด เอาที่ดอกเอาได้นะ อืม ดอกแข็งอยู่เลยเนี่ย ได้ ได้อยู่ ดอกแข็ง ครั้งแรกเลยเด้อจ้ะสาวนางได้เก็บปลาเนี่ย มาหมู่หมัวคือกัน ฟังได้โอ้ ฟังได้ผีก็มีมาลอดฟังแวงออกจังได้เนาะ ออกกระจายเป็นเห็ดมันปูหน่อยเถอะเนาะ
คือคน
ถือของ ไหนได้
ถึงเถิงแล้วเถอะรอลงเถอะเถอะ
จ้ะ
เดี๋ยวนะ อืม
ดอกแข็งอยู่แต่แมงกิน อื
ครับ
ม คัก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  สนางพอของคักล่ะ
งามครับ
งามเนาะ
อืม
เห็ดมันปูดอนนี่งามแฮะ บ่ต้องขึ้นภูสูงเลยจ้า บ่เห็นเลย
ไปสั่งสั่งเลย
โอ้ย หายกูดอกใหม่ แม่กิน หมดบ่ ดอกมันแข็งอยู่ได้นี่ เอาเลย ดอกแข็งที่อันกินไปละ
นี่จุงปองเดิน ไปนะไปฟังก่อน เดี๋ยวทางผีไปนั่งไปก่อน ไล่ไปเลย นี่
นะพี่พี่เด้ไม่ใบโป๊ก ไม่เห็นเลยเนี่ย
เดี๋ยวไล่ อันนี้น้ำออก
อืม หมดกินขา นี่ละหมดไหวนี่ละ ขาอยู่ใส่เนาะ โอ้ย
เต็มเลยคน
เก็บดอกได้ก็ยังโอ้ย เป็นโฉเป็นโฉอยู่ อย่างไรแม่มึง อืม ไม่ยอมออกเลย อ่ะฮะบอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่จะบอกเฮามาเก็บเห็ดมันปูอยู่ภูใดล่ะนี่ อยู่ภูตาง
อยู่ สายผู้ต่าง เอา
ถ้านางออกจากน้องจองห้องให้เด้อจ้า
เหงาเหงาเลยนะ
ยาวเลยแต่ว่า เพิ่นดอกใหญ่ สนางบ่คิดว่าสิพอจ้าปลาลาง สนางก็เลยเอากระตาอัน หน่อยมากจ้ะ หาอะไร
นะ
หาอะไรจ้ะ
สำรองบ่
มันเลาะ ผุนมันปูหน่อยก็มีได้ กำลังนั่งเก็บเห็ดมันปูหน่อย ดอกเพิ่นใหญ่เพิ่นก็เลย เต็มตาไว้จ้า ใหญ่แต่ว่าบ่เฒ่าเด้อจ้านี่ ดอกแข็งขนาด ขา เฒ่าบ่นั่น เฒ่าบ่
บ่เท่าแมงเจาะ
บ่เฒ่าแม่เจาะ เอาไปผัดเอาเลย เพิ่นสิเบิดฤดูกาลแล้ว น่าจะไปผัดใส่ไข่ โอ้ งามอีหลี ดอกได้กะ
ได้เลย
เป็นโสเลยเนาะ
อยู่หันก็หยั่งมันนะมองคุณพ่ออยู่เถอะ
ยังยังอยู่ยุมหนึ่งจ้ะ เพิ่น ตัวนี้ก็ยัง ยังเอ้ย ดีออกก็เป็น ก็ได้
ไปเอายำเลย โอ้ยยาวขนาด น่าจะพออีกอยู่ เสร็จแล้วนะ
ไม่ได้
โอ้ เฮ้ย จะเขือน้ำ
อ๋อตัวนี้บ่ได้ดอก เสียดายดิ หมดกินนี่จ้ะ กวาง
อืมยำนี่ แม่งก็มักคือกันเนาะ
แม่งมาแข่งเฮ็ดมันปูนี่ เพิ่นมีกลิ่นหอมด้วยจ้ะ กลิ่นเพิ่นหอมหอมสนางมากกินเพิ่นคือกัน กลิ่นเพิ่นหอมคือวานิลาคืออีหยังสักอย่างนี่ เฮ้ยหอม สนางก็มักคือกันบ่ว่าแต่หมด พี่เอาเนาะ แต่ก็เอา เอาดอก
เห็ดมันปูหมู่หนึ่งตาหนึ่งกับ เครื่องถุง เป็นครับหมู่เดียวครับ แต่ดอกใหญ่ๆงามๆครับ ดินเพิ่นสมบูรณ์ครับปลานี่
ดินเพิ่นสมบูรณ์เนาะ
อืมเดี๋ยวเสียมือเบิด
เก็บก่อนจ้า สนางบ่เอาหลายดอกเอาพัดหนึ่ง เลือกเอากันนะ เพิ่นยังหน่อยอยู่เลยนี่
ลายโปรโดนนะ
หลายผู้รู้บ่หัวเอามือลงเลย
เอาเลย
มันบ่สวยปานใดอ่ะ
บ่ เดี๋ยวเอา มันโหได้เก็บเลยบ่
อืม หลายกว่าเฮ็ดมันปูใหญ่อีก คือออกคักแท้ฮะ โอ้ข้าวเดียว ขึ้นทุ่งปับๆเลย
โอ้โหฮะ
บ่ค่อยสวยอ่ะ
เอาไปไปมุกเป็นยังไงนะ
คืออยู่เลยล่ะ
คือเห็ดปวกไก่หน่อยเนาะ
แม่น เฮ็ด ใหญ่เพิ่นสวยสวย เฮ็ดน้อยบ่ปานใด พ่อ เขาสิไปเอาอยู่พุ่น
พอเนาะ
จ้ะ
เอาไปลองเบิ่ง โอ้ย ผงดำ
ผึ้งดำจ้า
นอนนอนถาเลยครับ
โอ้ยมันก็เบิด มันก็กินเบิดโพดโอ้ยนี่บ่เห็น
เนาะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับ เดี๋ยวไปส่งผลงาน รถนะครับ กำลังขึ้นครับกำลังขึ้น ได้นะ
อยากขึ้นมาเมื่อยแห้ง <laughs> มันอยู่จ้าสนางว่าแต่สิบ่ได้แกงเห็ดได้มื้อนี้ ไปน้องจองห้องให้เงียบแห้งค่ะเห็ดอุ้ยหายากแห้ง สนางมาหมานอยู่ผู้ต่างค่ะ ได้เห็ดมันปูค่ะ เห็ดเผึ่งดำเห็ดแดงค่ะนี่ก็ของผู้ต่างนะจ้ะ
เฮ็ด ผึ่งผึ่งเลือดทั้งล้มเนาะ
จ้ะเห็ดเผึ่งเลือดทั้งลุง
ก็ได้มาน้อยหนึ่งเนาะ
เห็ดเลือดค่าลายเลือด
ได้มาแกงน้อยหนึ่งครับเฮ็ดผึ่งเลือด แต่น้องจอง
เห็ดมันปูหน่อยจ้าสนางเก็บเอา สนางไปซีมก่อน เพิ่นก็ว่าแสบอยู่ดอกจ้ะแต่สนางพันได้ลอง
มือหน้าจังสิมารายงานเพิ่นเนาะ
จ้า
ว่าเป็นจังได
หูหลายแห้งเลยจ้ะทั้งสีหนึ่งก็เต็มสนางหมูหูเก็บเพิ่นดอกน้อยแห้ง
เห็ดมันปูใหญ่ก็ได้สองหมู่เนาะ
จ้า
ตั้งมานครับมื้อนี้ดอกใหญ่ขนาดครับเห็ดมันปูใหญ่
โอ้ดอกสวยแห้ง
ปลานี่
แกงหวานๆจากบาท
สุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่เข้ามารับชมนักล่าถิ่นอีสาน มื้อหน้าพอกันไหมครับผม
พอกันคุณไม่คลิปหน้าจ้า
กลับบ้านก่อนครับ